สวัสดีค่ะ นักเรียนของครูทุกคน วันนี้มาพบกับวิชาภาษาไทยในหัวข้อ ภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่นกันนะคะ ประเทศไทยของเราเนี่ยมีการใช้ภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่นในชีวิตประจำวัน เยอะแยะมากมายเลย แต่มีวิธีการใช้ที่แตกต่างกันไป เดี๋ยวก่อนอื่นเราลองมาทายภาษาถิ่นกันดูนะคะว่าคำต่อไปนี้เป็นภาษาถิ่นจากภาคไหน อ่าลองอ่านคำแล้วดูกันว่าคำนี้เป็นภาษาถิ่นในภาคไหนค่ะคำว่า จ๊าง จ๊างเป็นภาษาถิ่นไหนคะ ลองเดาดูสิคะ ใช่แล้วค่ะ เก่งมากเลย เป็นภาษาถิ่นเหนือนั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูกันสิคะคำนี้ค่ะคำว่าคง คงเป็นภาษาถิ่นไหนคะ ใช่แล้ว เก่งมากค่ะนักเรียนของครู คงเป็นภาษาถิ่นใต้ที่แปลว่าข้าวโพดนั่นเองนะคะ กะต้า กะต้าเป็นภาษาถิ่นไหนคะ ติ๊กตอก อ่า กะต้าเป็นภาษาถิ่นอีสานที่แปลว่าตะกร้านั่นเองค่ะ อีกคำหนึ่งค่ะ วิ่ง วิ่งเป็นภาษาถิ่น ถิ่นกลาง เก่งมากค่ะ อ่า นักเรียนได้เห็นไปแล้วว่าแต่ละท้องถิ่นมีคำใช้บางคำเราก็รู้จักบางคำเราก็ไม่รู้จักนะคะ ทีนี้เรามาเจอกันค่ะ มาดูกันว่าภาษาไทยมาตรฐานกับภาษาถิ่นเป็นอย่างไร ภาษาไทยมาตรฐานก็คือเป็นภาษาที่เราใช้พูดและก็ใช้เขียนกันอย่างเป็นทางการ ในใบงานที่น้องทำแบบฝึกหัดที่น้องทำนั้นเรียกว่าภาษาไทยมาตรฐาน หรือภาษาที่ครูกำลังพูดอยู่กับน้องในตอนนี้ก็คือเป็นภาษาไทยมาตรฐานที่เราใช้สื่อสารกันทั่วทั้งประเทศและใช้กันทุกภาคให้เข้าใจในความหมายเดียวกันนั่นเอง ส่วนภาษาถิ่น ภาษาถิ่นเป็นภาษาที่ใช้พูดกันตามท้องถิ่นนั้นๆ เพื่อให้เข้าใจในแต่ละท้องถิ่นนะคะ ภาษาถิ่นแต่ละท้องถิ่นเนี่ยก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์ในแต่ละท้องถิ่น แสดงให้เห็นถึงเอกลักษณ์ของแต่ละท้องถิ่นนั่นเองนะคะ การที่เราจะใช้ภาษาถิ่นนั้นได้ก็ต่อเมื่อเราใช้ต่อเมื่อพูดคุยกับบุคคลในท้องถิ่นนั้นๆ ถ้าเกิดเราไปพูดใต้ในภาคเหนือ อาจจะทำให้คนที่อยู่ในภาคเหนือเนี่ยไม่เข้าใจนะคะ ทีนี้เรามาดูกันภาษาถิ่นในแต่ละท้องถิ่นกันค่ะ ภาษาถิ่นแต่ละท้องถิ่นในประเทศไทยของเราเนี่ยมีภาษาของตนเองที่เรียกว่าภาษาถิ่น ซึ่งแบ่งได้เป็นภาษาถิ่นกลาง ถิ่นเหนือ ถิ่นอีสาน และถิ่นใต้ ลองดูประโยคนี้ค่ะ สวัสดีเจ้า มาแอ่วบ้านเฮาเจ้าเหนือ มีตี้แอ๋วจ้าดนัก อันนี้ก็เป็นภาษาถิ่นเหนือ ลักษณะของภาษาถิ่นเหนือก็จะค่อยๆพูดแบบช้าๆ เนิบๆ สุภาพสุภาพนะคะ เป็นจั่งใด สำบายดีบ่ มาอีสานบ้านข้อยสิพาไปกินส้มตำแซ่บแซ่บ ภาษานี้เป็นภาษาถิ่นอีสานนั่นเองนะคะ ภาษาถิ่นอีสานได้รับอิทธิพลนะคะมาจากภาษาลาว เพราะว่าภูมิประเทศของแถบอีสานเนี่ยติดอยู่กับประเทศลาวนะคะ สวัสดีค่ะ แวะมาเที่ยวเมืองหลวงของประเทศกันนะคะ ภาษานี้ก็คือภาษาถิ่นกลางนั่นเอง ซึ่งภาษาถิ่นกลางเนี่ยเราให้เป็นภาษาไทยมาตรฐานนะคะ มาเที่ยวปักใต้บ้านฉันนะ ทะเลสวยนะ ภาษาถิ่นนี้เป็นภาษาถิ่นใต้นั่นเอง มาดูการแบ่งภาษาถิ่นในแต่ละท้องถิ่นกันค่ะ ภาษาถิ่นที่แบ่งออกมาเป็นสี่ภาคนะคะ ก็คือแบ่งตามลักษณะของภาคภูมิประเทศในแต่ละภาคนะคะ ภาษาถิ่นเหนือค่ะ ต้องดูสีเหลืองเลย ภาษาถิ่นเหนือก็คือภาษาถิ่นที่ใช้ในภูมิประเทศภาคเหนือส่วนใหญ่เลยนะคะ ก็คืออยู่ในภาคเหนือ ส่วนภาษาถิ่นอีสานก็คือใช้ในภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองค่ะ ต่อมาภาษาถิ่นกลางค่ะ ภาษาถิ่นกลางใช้ได้ในแถบภาคกลางแล้วก็ใช้สื่อสารกันทั่วทั้งประเทศด้วยนะคะ ต่อมาภาษาถิ่นใต้ค่ะ ภาษาถิ่นใต้ก็คือภาษาที่ใช้พูดในแถบภาคใต้นั่นเอง ภาษาถิ่นแต่ละท้องถิ่นก็จะมีลักษณะและก็เอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนกัน อย่างเช่นภาษาถิ่นเหนือนะคะ ภาษาถิ่นเหนือ คนในภาคเหนือที่พูดภาษาถิ่นเหนือก็จะพูดกันแบบช้าๆ เนิบๆ ฟังแล้วดูสุภาพ ฟังแล้วดูรื่นหูนะคะ ส่วนภาษาถิ่นอีสานก็จะใช้คำที่ค่อนข้างเร็ว แล้วก็เน้นคำหนัก ส่วนภาษาถิ่นกลางก็คือใช้คำสุภาพสุภาพแบบนี้เลยแบบที่คุณครูกำลังพูดนะคะ ส่วนภาษาถิ่นใต้ของเราก็จะพูดค่อนข้างเร็วแล้วก็สั้นๆ เอาเลือกเราจะตัดคำให้เหลือแค่สั้นๆนะคะ มาดูตัวอย่างคำกันค่ะ ภาษาถิ่นกลางบอกว่าคำนี้คือคำว่าอร่อย แล้วภาษาถิ่นเหนือเราก็จะพูดว่าลำแต๊แต๊ ภาษาอีสานบอกว่าแซ่บ ส่วนภาษาใต้บอกว่าร่อย อีกคำหนึ่งคำว่าพูดค่ะ ภาษาเหนือบอกว่าอู้ ภาษาอีสานเว้า และภาษาใต้ของเรา แล่ง คำนี้ตลาดค่ะ ถ้าเกิดเราจะไปตลาด ภาษาเหนือ เราจะบอกว่าไปกาด อีสานก็ใช้ว่าตลาด ส่วนใต้ก็ใช้ว่าลาดนะคะ ฉันล่ะแทนตัวเอง ภาษากลางแทนตัวเองว่าฉัน ภาษาเหนือใช้ว่าข้าเจ้า เฮา หรือว่าเปิ้นนะคะ ภาษาอีสานจะบอกว่าคอย ภาษาใต้ใช้ว่าช่าน อ่ะมอง มอง ภาษาเหนือบอกว่าพอ อีสานบอกว่าเบิง ใต้บอกว่าแล แล ต่อมาถ้าโกหกล่ะ ถ้าเราจะบอกว่าคนคนนั้นเป็นคนโกหก เราจะบอกคนเหนือว่าเป็นคนขี้จุ บอกคนอีสานว่าเป็นคนขี้ตั๋ว บอกคนใต้ว่าเป็นคนขี้ฮก เธอ ถิ่นกลาง ภาษาถิ่นกลางบอกว่าเธอ ภาษาเหนือเรียกว่า ตั๋ว เจ้า ภาษาอีสานบอกว่าเจ้า เจ้าสิไปไส ถิ่นใต้บอกว่า เติ้น เติ้นติไปเนย มาดูคำนี้ค่ะ มะละกอ แต่ละท้องถิ่นใช้ไม่เหมือนกันเลย มะละกอ ภาษาเหนือพูดว่า บักก๊วยแต๊ด อีสานบอกว่า บักฮุง ใต้บอกว่า ลอ ลอกอ หรือ หลอกอ อ่า มีอีกเยอะเลยนะคะ ภาษาถิ่น แต่ละท้องถิ่นใช้ไม่เหมือนกันเลยนะคะ ตัวอย่างเพิ่มเติมค่ะ เช่นคำว่าช้าง ช้างภาษาเหนือบอกว่า จาง อีสาน ซาง ส่วนใต้ก็ ชาง ชาง นะคะ ขนุนค่ะ ขนุนภาษาเหนือบอกว่า บะหนุน อีสาน บักมี ส่วนใต้ก็นุ่น ต่อมามะพร้าวค่ะ มะพร้าวมีอยู่ทั่วทั้งประเทศของเรา ภาษาเหนือ คนเหนือเจอมะพร้าวจะบอกว่า บักเป้า อืม คนอีสานบอกว่า บักพร้าว คนอีสานเป็นผักเป็นผลไม้จะขึ้นต้นด้วยคำว่าบักนะคะ บักพร้าว บักสีดา อย่างนี้เป็นต้นค่ะ ส่วนถิ่นใต้ถิ่นใต้ของเราก็คือพร้าว พ่อล่ะ พ่อจะเรียกพ่อภาษาเหนือว่า ป้อ ส่วนอีสานจะบอกว่าพ่อหรืออีพอ ส่วนถิ่นใต้ก็จะบอกว่าผอ ผอ อ่า นี่คุณครูยกตัวอย่างไปให้น้องดูแล้วนะคะ พูด ดู ตลาด แล้วก็มะละกอ แต่ละท้องถิ่นก็จะไม่เหมือนกันเลย พูดก็จะบอกว่า อู้ เว้า แล้ง ดู ผ่อ เบิง แล ตลาด กาด ตลาด ลาด มะละกอ บักกล้วยแป๊ด บักฮุง แล้วก็ หล่อกอ ต่อมาลองมาดูตัวอย่างภาษาถิ่นที่เป็นประโยคการงานง่ายๆสั้นๆกันเลย นี่ส้มตำเลยค่ะ ส้มตำที่เรากินชอบกินกันทั้งประเทศของเรา ภาษาถิ่นกลาง ถ้าเกิดเราไปซื้อส้มตำใช่ไหมคะ เราถามแม่ค้าว่าส้มตำราคาเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเราไปกินส้มตำภาคเหนือล่ะ เราจะพูดว่า ตำส้มเต๋าใด อีสาน ถ้าเกิดเราไปซื้อในแถบอีสานจะบอกว่า บักฮุงราคาจักบาท ภาษาใต้นี่ถนัดเลยส้มตำเท่าไรแม่ค้า อีกหนึ่งประโยคค่ะ ถ้าเราจะบอกเพื่อนว่ากลับบ้านก่อนนะ เราจะบอกคนเหนือว่า ปิกบ้านก่อนเจ้า และบอกคนอีสานว่า เมื่อบ้านก่อนเด้อ และบอกคนใต้ว่า ลอบบานแล้วน่า อีกหนึ่งประโยคค่ะ นี่ครูแถมมาให้เลย ถ้าเกิดเราจะบอกเพื่อนว่าคิดถึงมาก เราจะบอกเป็นภาษาเหนือได้ว่า กึด กึดเติงเตเตเนอ กึดเติงเตเตเนอ และบอกคนอีสานว่า คิดฮอดหลาย คิดฮอดหลาย บอกคนใต้ได้ว่า นึกถึงขาด นึกถึงขาด อ่าจบกันไปแล้วกับประโยคสั้นๆ ทีนี้ลองมาดูสิคะ ให้เด็กๆตอบว่าข้อความนี้เป็นคำพูดของภาษาถิ่นใด ต้มยำกุ้ง ต้มยำกุ้งอร่อยมาก เป็นภาษาถิ่นกลาง เก่งมากค่ะ ข้าวซอยที่นี่ลำแต๊แต๊เจ้า เป็นภาษาถิ่นเหนือ คนในแถบภาคเหนือก็จะลงท้ายด้วยคำว่าเจ้า ก็คล้ายๆกับคำว่าตอบรับว่าค่ะนะคะ อันนี้เลย ข้าวยำนี้ร่อยจังหู้ เป็นภาษาถิ่นใต้เก่งมาก ข้าวปุ้นเจ้านี้แซ่บหลายเด้อ เป็นภาษาถิ่นอีสานเก่งมากเลย ดูรู้ได้เลยเพราะมีคำว่าแซ่บนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ มาดูแบบฝึกหัดของเรากันบ้าง นักเรียนช่วยคุณครูเติมคำในแต่ละภาคแต่ละถิ่นกันบ้างสิคะ ว่าคำที่ครูให้มาที่เป็นภาษาถิ่นกลางที่เราใช้พูดกันเนี่ย ภาษาถิ่นเหนือ อีสานและถิ่นใต้เขาพูดว่าอย่างไร อ่ะมาดูภาษาถิ่นกลาง ถ้าเกิดบอกว่าพูดภาษาภาษาเหนือจะบอกว่า อู้ อีสานบอกว่าว่าวและใต้แล่ง อ่าถ้าจะไปตลาดล่ะคะ ตลาดบอกว่า กาด อีสานบอกว่า ตลาด ใต้บอกว่า ลาด อ่าฉันค่ะ ฉัน ฉันคนเหนือพูดว่าข้าเจ้า คนอีสานพูดว่าคอย และคนใต้พูดว่าช่าน มองล่ะคะ มอง มองคนเหนือพูดว่า ผ่อ อีสาน คนอีสานพูดว่า เบิง และคนใต้พูดว่า แล เฮ้ย คำนี้เลยชอบมากเลย คำว่าอร่อย อร่อยคนเหนือพูดว่า ลำ ลำแต่แต่เจ้า คนอีสานจะบอกว่า แซ่บ แซ่บอีหลีเด้อ คนใต้ก็จะบอกว่า ร่อย ร่อยจังฮู้ โกหก อ่า คำว่าโกหกบ้างนะคะ คนเหนือจะบอกว่า ขี้จุ คนอีสานบอกว่า ขี้ตั๋ว และคนใต้บอกว่า ขี้ฮอก เธอ เธอคนเหนือบอกว่า ตั๋ว เจ้า คนอีสานบอกว่า เจ้า และคนใต้บอกว่า เติน คำสุดท้ายมะละกอค่ะ มะละกอ ไปซื้อมะละกอในแถบภาคเหนือจะพูดว่า บักกล้วยแต๊ด และไปซื้อมะละกอในอีสานจะพูดว่า บักฮุง แล้วถ้าไปซื้อมะละกอในภาคใต้ล่ะ ก็จะบอกว่า หล่อกอ นะคะ สังเกตไหมคะ แต่ละท้องถิ่นมีคำใช้ไม่เหมือนกันเลยนะคะ เรามาลองฝึกเป็นบทสนทนากันบ้างดีกว่า แม่ค้า แม่ค้าบอกว่าตำบักหุ่งแซ่บบอ เราเป็นลูกค้าจะตอบว่ายังไงคะ แซ่บหลาย ต่อมานาวิน นาวินบอกว่า เจ้ายะอะหยัง มีจูจะตอบนาวินว่ายังไงคะ เฮายะก๋านยะงานเจ้า อันนี้ก็เป็นภาษาถิ่นเหนือ ไข่นุ้ยไปไหน อ่ะ นารีถามไข่นุ้ย ไข่นุ้ยไป ไข่นุ้ยไปไหน ไข่นุ้ยก็จะตอบว่า ช่านไปแลนั่งลุง ถ้าเกิดเราไปตลาดล่ะ ก็พูดว่า ช่านไปลาด คุณครู คุณครูบอกว่าวันนี้นักเรียนรับประทานอะไรเป็นอาหารกลางวันคะ นักเรียนตอบว่าวันนี้หนูรับประทานก๋วยเตี๋ยวเป็นอาหารกลางวันค่ะ อันนี้เป็นภาษาถิ่นกลาง จบกันไปแล้วภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่นในแต่ละภาค ภาษาถิ่นแบ่งเป็นกี่ภาคคะ สี่ภาค เก่งมากเลยก็คือภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน แล้วก็ภาคใต้ ภาษาถิ่นแต่ละภาคจะมีลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ในแต่ละภาคในแต่ละท้องถิ่นนั้นๆ เราจะใช้ภาษาถิ่นพูดได้ก็ต่อเมื่อเราอยู่ในท้องถิ่นพูดกับบุคคลที่อยู่ในท้องถิ่นนั้นๆนั่นเองนะคะ เราจะไม่พูดภาษาใต้กับคนเหนือ เพราะว่าเขาจะฟังเราไม่รู้เรื่อง ถ้าเกิดเราไม่อยากจะพูดใต้กับคนที่อยู่ในภาคเหนือ เราก็จะใช้ภาษากลางหรือภาษาไทยมาตรฐานในการพูดกับคนทั้งภาคเหนือภาคกลางและภาคอีสานภาคอีสานแล้วก็ภาคใต้นะคะจบกันไปแล้วกับภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่นสนุกกันไหมคะ หวังว่านักเรียนของครูจะชอบคลิปการสอนคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่ในบทเรียนครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ